สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เรามารับชมกันนะครับ คือ จะเป็นเครื่อง test สายแลนนะครับ ว่าใช้งานได้ปกติหรือเปล่า หรือว่าสายแลนขาดหรือเปล่านะครับ จะเป็น ตัว tester นะครับ หรือว่าเราเรียกกันNetwork Cable Tester นะครับ รุ่นนี้นะครับ นี่ครับ จะเป็นตัว test สายแลนนะครับ ว่าสายขาดในหรือเปล่า ต่อถูกขั้วหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีลักษณะ เล็กกระทัดรัดดีนะครับนี่ครับ ก็จะมี detail บอกนะครับ ถ้าเกิดเป็น green สีเขียวก็คือ ปกตินะครับ red นี่ก็คือเป็นสาย น่าจะเป็น ต่อผิดนะครับ ต่อผิดเส้นผิดขั้วอะไรเงี้ยนะครับ นี่ครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่จะเป็นโมเดล TX-1302 นะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นใส่แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถแยกออกจากกันได้ นะครับนี่ แยกออกจากกันได้ก็เพราะกรณีที่เรา เช็คสายที่มีความยาวหรือว่า ปลายสายอยู่คนละที่นะครับ ตัวนี้ก็จะแยกออกจากกันได้ ก็จะปีสไลด์ครับ สไลด์ออกจากกันได้นะครับ ก็เข้ากันได้นะครับ จะใช้ถ่าน 3A 2ก้อนนะครับ ทีนี้เราก็มา test กันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ก็เอาสายอีกฝั่งหนึ่งก็ใส่ตัวนี้นะครับ ตัวอีกฝั่งหนึ่งก็ใส่ตรงรูนี้นะครับ ถ่ายมือเดียวนะครับ เดี๋ยวดูก่อน มา อันนี้ในกรณีที่เราต่อแบบสั้นๆนะครับ แต่ถ้าเกิดต่อแบบ เส้นยาวนะครับ ซึ่งปลายสายอยู่คนละที่เราก็สามารถแยกตัวนี้ออกได้นะครับ เรามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ทีนี้แล้วก็ on ปุ่ม power นะครับปุ๊บ นี่ครับ อันนี้คือไฟสถานะคือสถานะ test นะครับ อันนี้คือ status นะครับ นี่ครับเนี่ย สังเกตไฟเขียวๆจะวิ่งนะครับ ก็คือ1 and 2นะ3 and 6เนี่ยครับ ถ้าเกิดตรงกันก็แสดงว่าสายปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดไอตัวนี้ขึ้นเขียว และตัวนี้ขึ้นสีแดง ก็แสดงว่าต่อสายผิดเส้นนะครับ สลับเส้นกันนะครับ แต่ว่าทีนี้เราก็สามารถ หา test กด test ได้ครับเนี่ย1 and 1เนี่ยครับปึ๊บ3 and 6 เนี่ย4 and 5นะครับ7 and 8นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ เนี่ยครับ แต่ถ้าเกิด ฝั่งไหนฝั่งหนึ่งขึ้นสีแดงเนี่ยแสดงว่า ขั้วฝั่งนั้นน่าจะผิดนะครับ ต่อผิดสายนะครับ ผิดเส้น นะครับนี่ นะครับอันนี้ก็คือปกติครับใช้งานปกติต่อขั้วถูกสายไม่ขาดใน นะครับสะดวกสบายนะครับ นี่ก็ off power ได้ นะครับนี่เป็นเครื่องเล็กๆกระทัดรัดนะครับ ตัวนี้หาซื้อได้นะครับ ในแอปสีส้มนะตัวนี้ เป็นNetwork Cable Tester นะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้งานง่ายครับตัวนี้สะดวกสบายเรานะครับ ไม่ต้องเสียเวลาในการ หาสายขาดหรืออะไรครับ เรา test สายก่อนก่อนที่เราจะเข้ากับ hub กับคอมพิวเตอร์ได้นะครับ เข้ากับ network ได้นะครับ สะดวกรวดเร็วนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ นี่คือโมเดลนะครับ สะดวกรวดเร็วนะครับ ใช้งานง่ายครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับ